ฮัลโหลครับผม
เสียให้
โอ้ยวันนี้มาเบิ่งรถให้เสียให้อ่าพี่สวัสดีครับเสีย
ครับสวัสดีครับ
อ่ามาใกล้ๆไฟเบิ่งกันหน่อยที่เฮา หนึ่งสามห้าเพิ่นว่าบ่จะหารเดี๋ยวสิวิ่งได้เดี๋ยวไหลเพิ่นว่าเนาะเสียให้เนาะ มาเดินสร้างไงก็ว่าผู้จำหน่ายรถมาให้ก็ว่าให้ย้ายไปไสก็ซุมพลบุรี
แม่นไป
ให้ขึ้นเทรลเลอร์ไป <laughs> มาได้ขึ้นไปแล้วคัดขัดข้างห้า
มันเลยมันขึ้นว่าได้นะ
พญาหารก็เรียกมาวัด pressure ให้แล้วเบรกปกติรถปลดเบรกนี่ มอเตอร์สวิงมอเตอร์บ่เป็นหยังใหญ่บ่ลื้อเด้ใหญ่จะคอยไล่ไปแต่ละอย่าง อืมจนมาฮอดพี่น้องนี่ละ <laughs> ขาดอีหลีขอรอ
พอรอ
เออเอาแต่ว่าก็โชคดีนึงชุดนี้บ่เป็นหยังชุดเฟืองโทษบ่เป็นหยังชุดนี้บ่เป็นหยัง เสื้อตัวนี้บ่เป็นหยังลูกปืนยังโอเคอยู่ นะเสียให้บางทีเขาจะได้เปลี่ยนตะเภา
ครับ
อ่าเจ้าถือว่าแม่ยานางโอเคอยู่ <laughs> ว่าจะหารไก่ไอเสียไปจัดการเอา
ครับผม
จอเจริญร้อยเอ็ด
เอาเอาไปทั้งหมดเลยมันครับ
เอาไปหมดเพราะว่าสิได้ดูตัวนั้นออกน้ำเดี๋ยวเพิ่นแต่งขอบมาให้ เสียกันจังล่างมื้อเช้าก็จังล่างจังน้อยก็ได้เด้อล่างฉีดน้ำบ่เป็นหยัง ก็ถือว่าในความโชคบ่ดีก็ยังโชคดีอยู่มันมันบ่ได้เสียหายหลาย
อืมบ่บ่หลาย
ผู้ลางคนแตกงัดหมดซุอย่างนี่
ครับ
นั่นน่ะอันตราย
ครับ
ในหันกันมีเล็กน้อยก็จังให้เพิ่นล่างเห็นปลาแน่นในมือเขามาใส่จังไง
ครับครับ
ล้างให้สะอาดเอาหยังออกเนาะเสียเนาะ
ครับผม
เออพ่อใหญ่หานก็มาก็เดือกเดือนเออพ่อใหญ่ธกสก็มาให้เซ็นเอกสาร
ครับผมเออ เป็นหนี้ธกสอะไรดีครับ
นี่ก็สิ
เป็นรายปีรายอันนั้นเลย
<laughs> เงินล้านเงินล้านเขาให้เซ็นเงินล้าน
นั่นแหละครับผมเนี่ย
เออเพิ่นก็
ธกสอะไรครับ
<laughs>
มีธกสสหกรณ์
เออ
หลาย
เอาลุยกันไปซอยกันไปที่เฮา
ครับผม
เนาะเสียเนาะเอาเดี๋ยวเจอกันเจ้าจัดการเรื่องอะไร
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับครับหนึ่งสามห้า เอส อาร์ ครับผม